อ๋อสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมนะฮะนาย Max Dutor ครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Medal of Honor Airborne นะครับนี่โชว์หน้ามาอย่างนี้แล้ว โอเคครับ เกมนี้เขาจะพูดถึงในเรื่องสงครามโลกครั้งที่สองนะครับซึ่งเราอยู่หน่วยรบนะฮะชื่อว่า Airborne นะฮะซึ่งเป็น Airborne ว่าพลร่มนั่นเองนะฮะพวกที่กระโดดร่มลงมาฟิวนั่นแหละนะฮะนี่คือเครื่องบินกระโดดร่มนะโอ้พูดโอเค option video control โอเคเราปรับเรียบร้อยแล้วครับ control เติมวง gameplay Invert Mouse ไม่ฮะ Invert Mouse ก็คือเมาส์ซ้ายก็จะขึ้นขึ้นบนเลื่อนขึ้นบนมันก็จะลงล่างเลื่อนลงล่างมันก็จะขึ้นบนฮะเหมาะสำหรับคนถนัดซ้ายหรืออะไรพวกนี้นะฮะ วิดีโอฮะ อันนี้มันไม่สามารถปรับได้ครับคุณสามารถปรับได้ตอน มันจะมี ตัว launcher ฮะ คุณไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงในนี้ได้เกมนี้ก็ใช้ระบบอ่า Unreal Engine สาม นะฮะซึ่งเป็น Engine เดียวกันกับเกมอะไรวะ Backfight นะ Blacksite นะฮะ Area สิบเอ็ด ที่ยิงเอเลี่ยนนะหรือว่า เกมอะไรวะ ไอ้ Red Orchestra สอง นะฮะ Hero of Stalingrad ก็ใช้ Engine เดียวกัน โอเคเรามาแคมเปญฮะ New Game Normal ฮะ โอเคไปเลย โหลดแป๊บหนึ่ง อืมกราฟิกใช้ได้ครับ เกมนี้ถือว่าเป็นเกมรุ่นเดียวกับ Call of Duty Modern Warfare นะฮะ Call of Duty สี่นั่นเอง
Jumping out of an airplane is one of the safest things a man can do, provided he follows proper procedure.
เกมนี้อาจจะมันยังอาจจะไม่ค่อยบูมเท่าไหร่ครับเมื่อก่อนเพราะว่า
When the red light goes green, you jump.
คอม มัน <laughs> ก็ต้องเข้าใจนะครับว่า กากมากนะฮะคอมเมื่อก่อน
Follow the man in front of you. Don't stop. Don't think.
สองพันเจ็ด ก็ถือว่า
Go, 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 go!
ถือว่ายังดีดียังถือว่าคอมยังถือว่ายุคนั้นก็คือ ค่อยเท่าไหร่ โอ้ยูฮูมาแล้วครับ ใครลงไอเรียน North Africa อเมริกาแอฟริกาเหนือ
The static line will deploy your chute automatically.
นี่ฮะมีอย่างนี้ด้วยเหมือนใน หนังนะฮะแบบ
The chute is designed to drop you straight down.
เป็นคัด เหมือนแบบ เครดิตขึ้นมาว่าเราอยู่ ตรงไหนตรงไหนอย่างเงี้ย
If you're headed for a bind, you can manipulate the risers and steer away from obstacles.
มัน ใช้ได้ฮะ Get Running
Steer into clearings, look for green smoke.
โอเค
You know why we look for green smoke? Because Proper procedure.
ด้านกราฟิกเกมนี้นะครับ รู้สึกว่าส่วนไหนที่เป็นเงาเนี่ย ก็จะเข้มไปเลยนะฮะ
Only rookies and civilians botch their landings.
ไม่ใช่
You're not a rookie, are you?
อาจ จะไม่ใช่เงาก็ได้ฮะ แต่มัน เป็น
Clearing your chute will allow you to survey the D Z.
แบบเป็นคอนทราสต์ของมันนะฮะ
Also make your landing less painful.
แบบว่า บริเวณที่มันเป็น งั้นมันก็จะ
If you're heading toward danger, adjust your incoming trajectory,
ดำๆเข้มๆไปเลย
attempt to grease the landing.
Best Landing เรียบร้อย
You'll be battle ready much faster.
ฮะ
Do you read me?
ทำไมกูเหลือคนเดียววะเนี่ย สวนหน้ามันซะหน่อยเดี๋ยว This mouse to look around โอเค
Vertigo envelopment, troopers. Death from above. There are some in the army who think you will amount to nothing more than a failed experiment in a new kind of combat.
ฝึกกันเยอะมากเลย นะครับเนี่ย พลร่มนี่ ส่วนมากเขาจะไม่ใช้กำลังพลในการต่อสู้นะ ครับเขามานว่า
They don't know you like I do.
เอาแบบคนน้อยๆ
I'm convinced that the end of Nazi tyranny,
ไป คือมันสามารถเลือก
when it finally comes,
จุดลงได้ครับ
will be delivered by the airborne.
ถ้าเป็น ทหารราบนี่ก็ต้องคือปะทะแนวหน้าอย่างเดียวเลย
Don't disappoint me.
นี่สามสิบทับห้าสิบ คะแนนไม่เต็ม โอ้ แต่เราก็ได้โกครับ โอ้โห ความจริงนี่ยิงอย่างนี้นี่โดนทหารยามยิงตายเลยครับเนี่ย ซ่าเกิน Tropical Here Infantry น่าจะเป็นทหารอันดับสองนะฮะ
Travers.
ไอ้ทาวเวอร์
Travers!
อุ๊ย
Ears airborne. Quiet. Our mission is here,
Operation Husky Julie หนึ่ง
Sicily, the village of Adanti.
เก้าสี่สาม
S two is reporting four enemy A A emplacements
วันที่สิบ ปีหนึ่งพันเก้า ร้อยสี่สิบสาม
positioned throughout the village. The first is located to the west, in a sector hereafter referred to as Hill House.
ภารกิจเรานี่ให้อาจจะไปท้าให้
The second is located just beyond the northeast gate leading out of the village.
ทำลายปืนเอ เอกันนะฮะ หรือว่าปืน Anti Aircraft ของ พวกนาซีเขา นะฮะซึ่ง
The final two are heavily defended,
จะอยู่ในเนี่ย
located on the roof of the mayor's residence,
จะมี อยู่สองจุดนะ
recently converted to an enemy command post.
ส่วนจุดที่ปลอดภัยจะมีอยู่สองจุดตรงนี้
This is our most current recon on the drop zone.
ซึ่งเป็น
Red markers indicate the areas of highest enemy concentration.
ที่ปลอดกำลังทหาร ชั้นส่งคนไป นั่นแล้ว
Unless you plan to win this war on your own, I suggest you avoid them at all costs and steer instead for the green smoke flares. We move out in two hours. Dismiss.
เราจะไปนั่นภายในสองชั่วโมง เตรียมตัวไปตายแล้วฮะ เอส อี to Act โอเค ออกไปครับ โอ้ มีเลือกปืนได้ด้วย ซึ่งในความจริงมันจะเลือกได้ไหมเนี่ย เลือกไม่ได้ เอา เอาปืนอะไรดี เอา เอา standard นะฮะ โอเค ทหารระดับแรกนะฮะ มีสิบระดับ Italian Black Sheep ทหารอิตาลีนะฮะ What is the prince who can afford to cover this country อืม ไม่ว่าเจ้าชาย <laughs> อ่านไม่ออกว่ะ เบนจามินแฟรงกินนะฮะ แอสซินคีสามเหรอวะ Infinite เฮ้ย ข้าศึกโจมตีแล้ว เราอยู่เหนือน้ำ ใครยิงเราเนี่ย มันไม่ใช่ศัตรูหรอก มันเป็นปืนของศัตรูมากกว่า ไฟแดงแล้ว รีบๆลงเลย จิเอื้อ เอื้อ โดน อุ้ยไฟลุก ไฟลุก ไอ้นี่ไม่น่ารอดนะครับ ไปแล้ว นานคนคุม ไม่เหลือแล้ว อืม กูลงตรงนี้แม่งอะ เอ้า วอช แลนดิ้ง หน้าคว่ำลง อุ้ย ครับ ไม่ทันได้เหี้ยอะไรเลย มึงนี่ จัดไป เอาไงกู เกมนี้ฮะ ส่วนตัวผมว่า เออ แสงฟงแสงไฟของปืนเนี่ย ให้ผมแบบยิงศัตรูได้ไม่มันเท่าที่ควร แต่เกมนี้เป็นเกมที่ยิงเรื่อยๆฮะ ไม่ต้องกลัว รู้สึกว่าอารมณ์ไอ้พวกนั้นมันจะหายไปเลยแบบ สัตว์เอ้ย ทีนี้ให้หลาจะให้เราเลือกปืนอะไรไม่ได้เยอะฮะ สังเกตจากการตกของอาวุธฮะ ไม่มีฮะ ถ้าเป็นแบบ Call of Duty พวกนี้นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บเดียวก็ เดี๋ยวก็มีคนยิง ยิงทีก็ปืนตกทีอะปืนข้าศึก ทำไมมันตายยากจังวะผมนี่ เฮ้ย เพชรอีตูสวาป เอ็ม พี สี่สิบ เอาปืนนี่ก่อน ใช้ปืนตัวเอง ดีที่สุดครับ นี่ยิงไฟเลย อุ้ย ทำไร ทำไร นี่ตายไป นี่ ทุกเกมเลยฮะ สงครามโลกพวกนี้มันต้องมีการวางระเบิดสักจุดเนี่ย เสน่ห์ของเกมไปเลยฮะ เหลืออีกหนึ่ง อีกวันเรเมนิ่ง เฮ้ย กูเห็นมึง พวกเรา ปราบ ปราบ ไม่ต้องยิงตรงหน้านี่ เห็นไหม การทำลายคือ สิ่งที่ดีสำหรับเราครับ ไม่อยู่แล้ว เฮ้ย พวกลงไป มันในทางลงอะตรงตรงนี้แหละอะ ว่างครับทางสะดวก อุ้ย ตายยากจังวะ กึกกึกกึก โอ้ย โอ้ย นี่ ที่นี่ทอมสันแม็กเยอะนะฮะ เกมอื่นที่ผมเคยเล่นมา ยี่สิบ นัดครับ ที่นี่มี สามสิบ ยิงเร็วมากด้วย นี่ตายไปหนู การตายของศัตรูนี่ เยี่ยมนะครับ เพราะบอกว่าทำอะไรออกมาได้ดีทีเดียว รู้สึกว่าจะเป็นการตายแบบอ่อนนิ่มนะ แล้วศพหายอย่างรวดเร็ว โอเค มันไม่แข็ง อุ้ยอุ้ยสัตว์ ปืนหมด นี่ปืน เอ็ม หนึ่ง การัน ปัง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  อุ้ยสัตว์ นี่ใส่แม็กเร็วฮะ นี่ เสน่ห์ของเกม ส้นตีนยิงไม่โดนสักคนเลย อู้ มีอย่างนี้ด้วยครับ Infinity ก็จริงครับ แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องว่า เฮ้ย แม่งลำไทย เฮ้ย เพื่อนเรานี่หว่า มึงไม่ใช่เพื่อนกู สัตว์ มึงก็ไม่ใช่ เพื่อนจ้าไม่เคยยิงช่วยกูเลย โอเค ไม่อยู่ละ บัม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  เกมนี้ครับ การเปลี่ยนแม็กนี่ผมพูดตรงๆว่าถ้าถ้าการ reload นี่ ใช้ได้ครับ เยี่ยมเลยทีเดียวแบบ น่าติดตาตื่นใจครับ ซึ่งทำได้ดีกว่าภาคก่อนๆเยอะครับ ไอ้พวก Pacific Assault อะไรพวกนี้ครับ การเปลี่ยนมงเปลี่ยนแม็กนี่ผมพูดตรงๆครับว่า โอ้โห คือลดความน่าเชื่อถือของ อี เอ ไปเยอะเลยฮะ โอเค ไปตามภารกิจต่อ กดภารกิจตัวดูตรงไหนวะ แท็บ แท็บก็ไม่ได้ เฮ้ย กูเห็นจุดแดงๆ ตุ้ม ถ้าไม่ใช่ก็คือการเปลืองกระสุนโดยใช่เหตุครับ เปิด เปิด พื้นผิวนี่ใช้ได้ครับ พื้นผิว สภาพพื้นผิว บอกเขาแล้วข้อเสียคือคอนทราสต์เยอะไปหน่อยดู มันจะดำๆเลยฮะ อยู่ที่ engine อุ้ย เราเปิดดีกว่า เยอะอย่างนี้ เยอะอย่างนี้ ตุ้ม เกมนี้พูดตรงๆครับ เลือดไม่ค่อยสะใจผมเท่าไหร่ มันยังไม่ดิบพอครับ อุ้ยสัตว์ เกมนี้นะครับ ถ้าเราคลิกขวาเนี่ย ถ้าเรากด ดับเบิลยู เอ เอส ดี ไปด้วยเนี่ย มันจะเป็นการเอียงซ้ายเอียงขวาครับ มันไม่ใช่แบบกด คิว กด E มันจะเอียงอย่างนั้น โอ้โห มึงตบเพื่อนกูเลยเหรอ ตาย ตายเพื่อนกู เนี่ย เราคลิกขวาครับ ไม่ต้องกดนั่งครับ เราใช้วิธีนี้ในการโควง cover ได้ เป็นอะไรที่เยี่ยมมาก แม่งไม่สอนเลยวะ มัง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  นี่ ยิงเพื่อนกู ฟัง โอเค อ๋อเราพักพวกไปต่อ โอ้โห ภารกิจไปข้างบนไม่ให้ไปทำอะไรวะ มันมีแสงมันมีไฟมาตรงนี้ แสดงว่า ขึ้นบันไดไปครับ ความจริงมันจะใครจะมาสร้างบันไดให้เราบ้างไหมวะเนี่ย เตรียมฮะไอพวกเป็นขยุมอย่างนี้ ว่าตับ ตาย โอ้ย ทหารอเมริกา แม่นเลยวะ กระสุนก็เริ่มหมดแล้วฮะ ดูฮะกูจะวิ่ง ช่วยสัตว์ เอ็ม พี สี่สิบ เออ ได้เวลาสวาปแล้ว เปลี่ยนนะเปลี่ยนบ้างเพราะว่ามันเมื่อกี้หมดเฮ้ยเลือด โอ้ยสัตว์เอ้ย อุ้ยเจ็บว่ะ ให้คิวแปดต่อ อุ้ย ฟัง ก็จะมีบอกนะฮะว่าเรายิงโดนหรือไม่โดนก็จะเป็นเป้าแดงๆตรงกลางนะฮะอุ้ย สัตว์เอ้ยหมดปืนสั้นบ้าง เวลาออกลงแล้วปืนสั้น โหว่าทำไมเขาไม่ใช้ปืนสั้นกัน โดนอย่างนี้มันจะใช้ได้ไหมอ่ะอุ้ย โอ้โหคนโคตรน้อยเลยเป็ดโลย อุ้ย ก็คือแปรต่อ ชิบหาย ขนาดแค่นี้แม่งยิงไม่โดน สั่นอย่างนี้กูว่า อีเสิร์ตอีเกิลแล้วมั้ง เป็นแค่ M คอร์ M หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะฮะไม่ใช่ เลือดเลือดพยาบาลเรียกเลือดไม่ได้ เฮ้ยเรียบร้อยฮะ โอเคได้มาละ เอ็ม พี สี่สิบ คิกกึก เดี๋ยวนี้ระบบลังพงลังเพลิงนี่คือ เมื่อก่อนจะไม่มีก็ได้ครับดูครับ โอ้ยเลือดกู อุ้ยระเบิดของชอบเลยเอ้า ใครมาทำให้เราขนาดนี้วะ ไปนัดเดียวก็แถมให้สัตว์เอ้ย ตูมตูม เจอกูบวก บวกอ๋อ Save save ไม่ใช่ Resident Evil ลืมไป กระโดดเออนี่แหละมึงตายคันตายตาย แพ้ปืนคนอยู่ดีอะวะ ซอก นี่ แม็กทิมเลยฮะ แม็ก แม็กทิมเลย Max Dutor ฮะผมเอง คนละแม็กไรเป็ด วิ ใครยิง กึก โอ้ยยังไงน้ำมันเนี่ย ซีโฟเมื่อก่อนนี่อุ้ยตูม โอ้ย ดูมันทางขาว่าขาติดเนี่ย ฮะ อืม มันก็ติดตั้งเพื่อยิงเราครับไม่มีใครติดตั้งปืนกลให้ยิงตัวเองเลยฮะ บางที่เราก็จะเห็นนะแบบว่าเออติดตั้งปืนแล้วก็ให้เรายิงมัน เออ ฆ่าตัวตายชัดๆเลย นะเดี๋ยวภารกิจที่เดียวแล้วกระสุนก็ล่อยหลอ ต้องไปดูครับ เขาส่งกองกำลังสนับสนุนมาให้เราเปล่า รู้ได้ไงเขียวๆ มันคืออะไรฮะเขียวๆอุ้ยเอสซิโน นี่ กู เอส ซี โอ เลยเว้ยมึงรู้จักกูเปล่า เปิด โอ อี เยี่ยมเลือดเต็ม โอ้โหแม่งโคตรล็อกอะสามร้อยเก้าสิบนัด สบายครับถล่มสบายเลย นี่เอาบ้าง จะใช้ปืนสั้นทำไมวะ ปังปังปังแม่นดี เสียดายไปแค่แปดนัดนะ มากลก็กล มันยิงโดนบ้างไหมเนี่ย อืม โอ้ยตายไอ้เป็ด วิสัตว์ โอเคเอาปะเอ้ยเพื่อนเราเฮ้ยผิด โอ้ยเกือบหายไปหลอดนึงเนี่ยเดี๋ยวก็เพิ่มครับหลอดเดียว เหมือนระบบเลือดเหมือนฟาคายนะครับพูดตรงๆ อุ้ย ยังไม่ลดยังไม่ลดยังไม่ลด เออเยี่ยมนี่เก็บเก็บขาเก้าขาเก้าแปดยังไม่ใช่ครับ ขาเก้าแปดเป็นปืนยิงทีละนัดครับไม่ใช่แบบ semi-auto อะไร อุ้ยเพื่อนเพื่อนนี่ จะงงอะไรนักหนาวะฮะ เพื่อนเนี่ยมึงก็ไม่ตายมึงก็อึดแล้วกัน โอ้มึงเสือกมาแม็กหมดตอนนี้อีกเอ้า มึงหมวกไม่มี โอ้ เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้แม็กมาหมดตอนที่จะยิงเนี่ยมันตลอดเลย ตายเอา เยี่ยมมาร์คแมน ดูโอแม็ก เยี่ยมครับทำให้เราเปลี่ยนแม็กเร็วขึ้น ดูก่อนดูกันเราต้องใช้ อุ้ย นี่เจ๋งฮะ นึกถึง Call of Duty Black Ops ครับตอนนี้ นี่ไอ้กรุ๊ปอาจจะได้ไอเดียจากตรงนี้ก็ได้ นี่ เอฟ วัน แกเรต พิง เอาไป ตัวตายไป ไม่รอดครับพี่น้อง โจซอฟีดอ Black Ops สองละ อุ้ยซับ ต้องระเบิดลูกเดียวเท่านั้น เกือบไปเกือบเกือบเข้ามาในบ้านกันปะ เออเข้ามาแล้วกูจะได้ออกไป ลงไปดิเออนั่นแหละ ปังเรียบร้อยอุ้ยลบลบ กูจะไม่มีวันเสียเลือดหนึ่งหลอด ว้ายยิ่งกว่าแลมโบ้ จะตายอย่างแลมโบ้ซะแล้วแลมโบ้มันตายเว้ย เอื้อ ไม่ เอ พี เอส ของ อี เอ เกมนี่ตายแบบเห็นมือทุกครั้งนะฮะ กูลงมาแล้ว จุดเขียวๆนี่ดีกว่า โอเคลงไปโอเค Watch landing เป็นการลงแบบ ไม่เท่าไหร่ฮะ เรียบร้อยอาวุธฟาว ฮาร์ดฟูล เลือดเต็มครับ ได้เวลาเลสล็อกมึงมึงว่าไงมึง